อย่างนี้เหรอถูไปเรื่อยๆเหรอ
ใช่ให้มันซึมเข้าไปดิเดี๋ยวมันก็ซึมมันแห้งเร็วเห็นปะล่ะ
เออ
ทาเยอะนะ <laughs> แต่แห้งเร็วทาเยอะแต่แห้งเร็วนะ
ก็ว่า
เราจะดูกันตอนนี้แหละครับ แอ ยังไงพี่เทียบกันดิ
เออว่ะ
เทียบกันเอานั่นกันเลย เอาวางคู่กันเลยดิ ตั้งเงี้ย มันแห้งแล้วไม่เหรอ
ยัง แต่มันก็ยังไม่เห็นความแตกต่าง
ต่าง ต่างยัง
เออแต่
ต่างยัง
มัน
เห็นแล้วถามพี่ตีดิ
ก็ยังไม่
ดูดีดูดีดิ
หรือว่าต้องรอสักพัก
อืม มันจะผ่องขึ้น
อืม
อ่า
เออแต่มัน
เห็นไหม
มันไอ้นี่ขึ้นอะ
ใช่ไหม